สวัสดีครับอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งกับเกม Dragonball Dokkan Battle ครับผมครั้งนี้ผมก็จะมาทำการรีวิวตัวละคร EZA ทั้ง สี่ ตัวที่ผมยังไม่ได้ทำครับผมนะ มันยังไม่ได้ทำสักทีเลยก็ถึงเวลาต้องทำแล้วแหละไม่ทำก็ไม่ได้แล้วแหละครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะมีอัปเดตใหม่อะเนาะเพราะว่าโกฮังสีเขียวเพิ่งจะได้รับการเข้าเซิร์ฟ จี บี เพิ่งจะได้เข้าแต่ว่ามันก็เพิ่งเข้าเซิร์ฟเป็นตัวล่าสุดของญี่ปุ่นมั้งเออแล้วมันก็มาเข้าเซิร์ฟตอนนี้เลยนะ มันถือว่าข้ามไปไกลมากเลยข้ามทั้งโกเดนครูโกเดนคูสยาสามแล้วก็ไอจอมานบูอ่ะข้ามไปเยอะเลยฮะข้ามแบบ ไปโคตรไกลครับผมนะก็ในเวลาที่ผมต้องมารีวิวแล้วแหละไม่รีวิวก็ไม่ได้แล้วแหละ รีวิวช้ากว่าคนอื่นเขาด้วยฮะต้องขออภัยด้วยฮะแต่รอบนี้จะมาทำการรีวิวครับผมนี่เลยตัว EZA สี่ ตัวครับผมนะมีตัวนึงที่เราจะเข้ามาก็จะเป็น EZA ของซาตานนั่นเองครับผมอ่ะมาผมยังขาดอีกเหรียญหนึ่งเนาะก็คือเหรียญนี้ครับผม เหรียญของด่านอูบุด่านสุดท้ายอ่าซึ่งวิธีการปลดล็อกก็คือการ ทำ story ให้ครบทั้งหมดผมว่าหลายคนก็น่าจะรู้แหละผมทำโคตรช้าเลยต้องขออภัยด้วยมา เรามาใช้ทีมนี้ผมใช้ทีมนี้ในการผ่านนะผมนะมีนี่เอ่อจอมันบูซาตานมันผู้นำได้อยู่นะฮะเดี๋ยวเราจะใช้ทีม EZA สี่ตัวนี้ไปลองเล่นกันดูครับผมดูซิว่ามันจะใช้งานได้ดีขนาดไหน เพราะว่าก็ยังไม่เคยลองใช้เลยนะ ยังไม่เคยลองในด่านโกคูเลเจนด์หรือว่าพวกอะไรยากๆเลยครับเพราะว่าไม่ได้ทำเลย ช่วงนี้ก็ไม่ได้เล่นเอ่อดราก้อนบอลเลยนะ ไปเล่นเกมอื่นครับช่วงนี้เพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรอะ ไม่ค่อยมีอะไรอัปเดตเท่าไหร่ โอเคก็ไปนี้ก่อน รออัปเดตมาตอนนี้กะจะทำแต่คลิปเปิดกาชาแล้วคลิปทำทีมน่าจะน่าจะไม่ค่อยทำบ่อยแล้วนะฮะ โอ้โหตีแรงเหลือเกินโอเคครับ Instant Transmission ครับยิงไปอู้สี่แสนแต่เลือดค่อนข้างเบาครับผม โคตรแย่ซาตานซาตานนี่เก่งนะผมพูดเลย ซาตานค่อนข้างเก่งครับผมอืม เพราะว่าซาตานมา stack defense ได้ด้วยเก่งมากครับโอ้โหเขาไม่เอาไม่ห่อยิงหลังจากที่ EZA มามันค่อนข้างเก่งล้านสี่โอ้โหตีอย่างแรงตีอย่างแรงในด่านฟรีโอ้เก่งว่ะเอาจริงเก่งแล้วก็โกคูตัวนี้ก็มี EZA เหมือนกันนะโกคูพันวันวิธีการได้ EZA ของพันวันก็คือ ต้อง login ให้ถึง สองพัน วันฮะรอประมาณสามปีอ่ะกว่าจะได้ EZA นะฮะถ้าใครที่เริ่มเล่นตั้งแต่ตอน ตอนมันตั้งแต่เปิดเกมอ่ะผมว่าได้ EZA แล้วเว้ยแต่ว่า ผมไม่ได้เล่นแต่เปิดเกมเล่นอีกทีสามปีอ่ะผมว่าจะรออีกทีก็หกปีอ่ะครบรอบหกปี เอ้ยอะไรวะแรงจังไอ้ไม่ดินี่ก็เพิ่งเล่นมาเพิ่งได้มาตอนนี้เองนี่หว่าก็น่าจะประมาณเจ็ดปีอ่ะเออครบรอบ เจ็ดแปด ปีของโดคังเลยฮะอาจจะเลิกเล่นก็แล้วได้แล้วตอนนั้นนะโอ้โหตีแรงจังวะเฮ้ยแรงเกินแล้ว โอเคมาอืมกำหมัดแล้วเออเออเออต่อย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 หมัดตรงสมังแม่งไม่ตายโอเคครับ โกฮังโกฮังมีสิทธิ์ตาย จอมันบูโอเคตรงนี้ไป โกฮัง ตอนนี้ก็กำลังจะนั่งเก็บ ถ้าสมมติมีเวลาทำก็จะนั่งเก็บไอโกฮังตัวฟรีนะเผื่อได้ หรือว่านี่มันเป็นแผนของโดคังวะคือให้ผมได้แต่ แอล อาร์ ตอนแบบช่วงหลังๆอะแล้วตัวใหม่มาก็ไม่ได้ เออแปลกไหม ตัวใหม่มาไม่ต้องเอา โอเคครับ เราก็ได้เรียบร้อยผมนะสำหรับอีก ห้า Dragon Stone เอ้ยไม่ใช่ห้า Dragon Stone เอ้ยอีกสิบไอ้นี่ฮะเขาเรียกว่าอะไร อีกสิบเหรียญเดี๋ยวเราไป awaken กันเดี๋ยวเรามาลองทีมมันนะผม ตืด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 โอเค มาครบเรียบร้อย awaken ตัวสุดท้ายผม นี่เลย อัพไป อืมได้รับอูบุอย่างไว โอเคอันนี้ผมไม่รู้ผมทำไว้หรือเปล่าโอ้ยังไม่ได้ awaken เลย โอ้โห ตายฮะ <laughs> ยังไม่ได้ awaken เลย เดี๋ยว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 ยังไม่ได้ awaken เลยเหรอวะต้อง awaken ก่อนครับ awaken ได้เลยปะวะ ลืม awaken โอ้ ลืมได้ยังไง ลืมได้ยังไง มาห้าได้พอดีครับ awaken มาฮะอีกสองหมื่นเย้ได้มาเรียบร้อยครับ แล้วก็ไปที่ อี ซี เอ ผมนะ Training เราสามารถไปอัพตัวนี้ได้เลยครับ ครบพอดี อ่าได้ห้าอันพอดีครับ แล้วก็อัพตัวนี้ไปเลยครับ ผมไม่ยอมดีป่าวะ ใช้นี้แล้วกัน เอ้ย ไม่คุ้มเท่าไหร่ อันนี้แล้วกัน อุ้ย candy เลยเหรอวะ ใช้ candy cane ไม่ค่อยอยากใช้อะมันไม่คุ้มอ่ะ ถ้าเป็น แอล อาร์ ผมจะยอมใช้นะไอ้ candy cane อ่ะ ถ้าไม่ใช่ แอล อาร์ นี่ไม่ค่อยอยากจะใช้เท่าไหร่ มันไม่คุ้ม โอเค มาตัวต่อไปคือซาตานผมนะ ซึ่งซาตานใช้เวลาประมาณสามวันที่ต้องใช้เก็บจริงๆอ่ะ ประมาณสี่อ่ะ ให้ประมาณสี่ครับผม เพราะว่า ซาตานเหรียญ awaken มาเนี่ยต้องหาจากร้านป้าครับผมนะ ซึ่งอยู่ในเซนี้ครับผม นี่ฮะ เออ ก็ต้องเก็บวันละสามเหรียญสามเหรียญใช้เวลาสี่วันทั้งหมด โอเคมา แต่เป็นอีกตัวหนึ่งที่ อี ซี เอ แพงมากครับ มาเราอัพไปเลยครับผมนะ มันไม่มีอัพเวลนี่ใช่ไหม มีแค่อัพท่าไม่ตายอย่างเดียวครับ แล้วก็ อัพเวลไปเลยฮะ แล้วยัดหัวฮะ ผมไม่มานั่งทำอ้าว อ๋อ มัน ตายห่าแล้ว โอ้โห มันกี่รอบวะเนี่ย โอ้โห ต้องซื้ออีกสิบห้าเหรียญ ลาก่อนนะผมนะผมทำไม่ทันแล้ว awaken ไม่ทันแล้ว โอ้ยจะบ้าตาย fail สัตว์ fail มาก โอเค ผมคิดว่าแค่สิบอันก็เก็บครบแล้ว โอ้โห ผมไม่ ผมพลาดว่ะ ไอ้ตัวนี้พลาดจริง แต่ไม่เป็นไร งั้นเราก็ค่อยมารีวิวกันคราวหลังแล้วกันสำหรับ แอล อาร์ นะ งั้นเราไปรีวิวสามตัวนี้กันก่อนแล้วกัน โอ้โห ผมลืม ไม่รู้จริงๆ อันนี้ไม่รู้เลย โอเค ซึ่งมา เราใช้ทีมจอมมันบูซาก้าครับผมนะ ซึ่งเราใช้ ซึ่งตอนนี้ผมก็ทำอันนี้ได้แล้วเนาะ แต่เราจะมารีวิวกันคลิปหน้าผมนะ อันนี้เดี๋ยวผมจะจัดทีมแบบ full เลย full team ที่ใช้ตัวนี้นำ เราจัดทีมนั้นกัน แต่ว่าตอนนี้เรามาจัดทีมด้วยวิธีแบบ บ้านๆก่อนครับ เบจิโต้ครับ แล้วก็อูบุ แล้วก็ จะใช้สามตัวนี้เป็นตัวหลักเนาะ อ่าโกคูไซยะสามอยู่ไหนโกคูไซยะสามไซยะสาม แล้วก็ เอ่ออยู่ไหน Where are you นี่อยู่นี่ครับโอเคครบแล้วอีกสองตัวจะขอเปลี่ยนสีนะจะเอาสีแดงด้วยอ่ะเวจิโต้ แล้วก็นี่อย่าใช้ตัวนี้นะแต่ยังไม่เอาแล้วกัน อ่าเป็น โกฮังเอ้ยเป็นโกคูนี่ดีกว่าเออ โอเคเดี๋ยวจะไปลองทีมนี้นะผมมา เราจะลองทีมอะไรดีกับทีมไหนดีผมว่าก็เล่นด่านนี้นี่แหละ เนี่ย แต่เวจิโต้เป็นสีแดงจะใช้ได้ไม่เต็มที่แต่ก็ช่างมันเถอะใช้ได้ นี่ครับมา โจมตีมันไป เล่นด่านนี้ไปแล้วก็เป็นสีแดง super class เราใช้ แอล อาร์ กันนี่ ไปครับ อยู่ไหนว่าอยู่ไหนว่านี่ไปเลย เฮ้อเอ้ยเรื่องหมายความสามารถ ไม่เป็นไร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 เดี๋ยวไปอ่านในความสามารถเหมือนกันในในด่านได้ไม่เป็นไร ลืมอ่านความสามารถมันไปสนิทเลยฮะโอ้โหอันนี้ต้องขออภัยจริงลืมลืมลืมอยากรีบรีบอยากบวกมากเกินไม่ได้ ก็ต้องอ่านเป็นพิธีหน่อยเออ แม้หลายคนจะรู้แล้วก็ตามโอเคมาเริ่มจากตัวแรกครับโกคูครับผมนะความสามารถมันคือเป็นผู้นำ Final Trump Card ผมนะเป็นผู้นำรองของอ่า อ่าเขาเรียกอะไรไม้ตายก้นหีบครับผมนะเป็นผู้นำ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่บวกสาม ความสามารถจะลด defense ได้ตอนโจมตี อ่าเป็นอ่า Living Super Saiyan สามนะ Passive Skill Passive Skill ก็คือ Attack บวกหนึ่งร้อยยี่สิบ Raise Attack กับ Defense มากที่สุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้า เลือดมีมากเท่าไหร่จะตีแรงเท่านั้นครับผมนะแล้วก็จะโจมตีเข้าทุกสี เมื่ออ๋อจะตีเข้าทุกสีใน turn ที่สามครับผมนะสำหรับสาม turn ตั้งแต่เริ่มก็คือตีเข้าไปเลย สาม turn ก็จะตีแบบเข้าทุกสีครับผมนะไม่สนใจสีเลย ก็ค่อนข้างดีอยู่นะตัวนี้ ต้นเกมมันค่อนข้างจะดีครับแต่ท้ายเกมอาจจะกากแต่ท้ายเกมมันก็เปลี่ยนเป็นโกคูแล้วนี่เออเนี่ยเปลี่ยนร่างเป็นโกคูร่างนี้แล้วครับ เออแล้วก็โกคูร่างนี้สามารถใช้ได้ต่อเมื่อเลือดเรามี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือต่ำกว่าตอนเริ่ม turn ที่สาม พอเริ่ม turn ที่สามก็จะเลือดต่ำลงนะฮะซึ่งเราเปลี่ยนร่างมาก็จะเป็นเอ่อเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวดี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn นะครับแล้วก็ความสามารถมันทำอะไรได้เปลี่ยนสีม่วงให้กลายเป็นสีรุ้งแค่ครั้งเดียวเท่านั้นด้วย พลังโจมตีบวกหนึ่งร้อยยี่สิบ บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อจำนวนคีย์สีรุ้งที่ได้รับตีเข้าทุกสี อ่าตีเข้าทุกสี วิดาเรนโบว์ อ๋อถ้าเก็บสีรุ้งก็จะใช่ป่ะ เออถ้าเก็บสีรุ้งก็จะตีเข้าทุกสีครับแล้วมีโอกาสปานกลางที่จะตี critical เมื่อเจอเมื่อมีเพื่อนที่ที่อยู่ใน category ของจอมันบูและ อ่าเขาเรียกว่าอีกอันหนึ่งก็จะเป็น Super Spirit Bomb ครับผมนะ ใช้ได้ต่อเมื่อมีซาตานนะครับ มีซาตานที่อยู่ใน category ของจอมานบูซึ่งซาตานส่วนใหญ่ก็อยู่ในจอมานบูอยู่อยู่แล้วฮะจะใช้ท่าไม้ตายนี้ได้ครับผมนะเพิ่มพลังโจมตีให้เพื่อน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้แค่บวกพลังโจมตีอันนี้บวกพลังโจมตีพลังป้องกันโอเค ต่อไปซาตานนะซาตานจะเป็นตัวเริ่มพลังป้องกันเนาะเป็นผู้นำจอมันบูซาก้าคีบวกสาม เอช พี Attack กับ Defense บวก เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโอกาสปานกลางในการหลบการโจมตีของศัตรูรวมถึง super attack ด้วย ลดพลังลดลดการลด damage ที่ได้รับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเลือด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่าตัวแทงได้ตอนเริ่มเกมครับผม แล้วก็ ถ้ามีโอ้แล้วก็ คีแล้วก็คีบวกสองกับพลังโจมตีพลังป้องกันบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับ เอ่อเพื่อนที่ติดชื่อจอมันที่ที่ที่ติดอยู่ใน category จอมันบูนะครับผมแล้วก็จะเปลี่ยนไปร่างเป็นจอมันบูครับผมนะเปลี่ยนร่างเป็นจอมันบูอ้วน ซึ่งเปลี่ยนได้ โอเคความสามารถ Attack ก็คือจะ Raise Attack Defense หนึ่ง turn นะผมนะ เอามาแทงได้อยู่ แล้วก็ Attack Defense บวกหนึ่งร้อยจอมันบูซาก้าที่เป็นเพื่อนคีบวกสอง Attack Defense บวกสามสิบกาทุกการโจมตีถ้ามีจอมันบูซาก้าที่ติดชื่อจอมมันบูเอ้ยที่ติดซาตาหรือโกคูที่โจมตีใน turn เดียวกันก็แทงได้ครับผมนะ อ่ะโอเคต่อไปอุบุครับ เป็นผู้นำมนุษย์โลกคีบวกสาม เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังโจมตีและมีโอกาสปานกลางในการ stun ด้วยเก่ง เอามา stun ได้ดีเลยฮะแล้วก็คีบวกหนึ่ง Attack Defense บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนเริ่ม turn ตอนเริ่ม turn นะผมนะแต่ละ turn ก็จะบวก สามสิบ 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 ไป stack ได้แต่มากสุดน่าจะเป็นคีบวกสี่ Attack Defense มากสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ stack ไปเรื่อยๆสี่ turn ก็ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบครับผมนะแล้วก็บวกพลังโจมตีอีกหนึ่งร้อยหลังจากโดนโจมตี อ่าหลังจากโดนโจมตีใน turn เดียวกันจะบวกหนึ่งร้อยมันไม่ stack นะครับแล้วก็ การการโจมตีถ้ามี World Tournament Category หรือศัตรูที่ติดชื่อโกคูนะถ้ามีศัตรูที่ติด Category World Tournament ก็สามารถการทุกการโจมหากการทุกการโจมตีได้นะครับ หรือเปล่าอ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ถ้ามี World Tournament หรือศัตรูที่ติดชื่อโกคูครับผมนะถึงใช้ได้มาแต่ตามนี้ผมนะอูบุมาเลย ให้มันอยู่ด้วยกันครับจอมันบูกับไอ้นี่อยู่ด้วยกันได้ดีมากครับจอมันบูซาตานอยู่กับโกคูได้ดีมากครับผมลิงก์ค่อนข้างดีมาก พูดเลย ลิงก์ดีโคตรๆมาครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อ่ารอ turn ที่สามครับแต่ให้มันตีตีไปก็ได้นะเอาจริงให้มันตีตีไปให้เลือดต่ำกว่าแปดสิบ มัดตรงเฮ้ออือยืนกลางโอเคปายิงก็ผมเขาไม่เขาไม่ห่อ โป้ง โอเคอีกรอบล้านสามครับเก่งโคตรครับ เออโอ้โห มาครับโกคู Spirit Bomb อืมโอเค อ่ะต่อไปถ้าอูบุโผล่เราจะให้อูบุรับการโจมตีทั้งหมดครับ ไม่ได้แล้วว่ะ อูบุรับไปเลย อูบุรับไปเลย <laughs> รับไปเถอะครับให้มันให้มันโดนตีไป ให้มันโดนตีไปเอาจริงให้มันโดนตีไป เออให้มันโดนตีเยอะๆเลยฮะทำให้ตายมาสวยนั่นแหละโอ้โหต้องการอยู่พอดีสวยครับนั่นแหละที่ต้องการครับไปเวจิต้าจัดการ ไปเลยอุ้ยสองหมื่นอะไรวะโคตรเบาอ่ะโอ้โห โอ้โหอูบูแม่งยังถึกอ่ะอูบูแม่งโคตรถึกอ่ะ ถึกเกิน โอเคอูบูอีกรอบครับหมัดรัวอื้อ ไปคีบาสแคนนอน อืมอีกห้าแสน โอ้แต่มันตีเบาอ่ะมันตีเบามากเลย น่าจะไม่ได้แล้วมั้งเนี่ยอืม โอ้โหโอ้โหเกินโอเคครับ งั้นผมให้บูรับตีเลยแล้วกันให้ซาตานรับตีนไป ส่วนโกคูนี้ผมต้องรอรอบหน้าว่ะ เนี่ยมันฮิวอีกแล้วเนี่ยผมพยายามไม่เก็บลูกแก้วสีเดียวกันแล้วกันผมพยายามจะใช้ unit super attack อยากใช้ครับผมเนี่ยซาตานมันโดนแค่นี้มันไม่ตายด้วย โอ้โหซาตานเอ๋ยโอ้โหซาตานครับ โดนโคตรง่ายเลยแม่งเอ้ย ไม่เป็นไรเลยเออล้านหกตาย เก่งเกินโอ้โหตัวฟรีมันเก่งขนาดนี้แล้วเหรอวะเก่งไป เห็นตัวสีฟ้าตีสีแดง ไม่ตีโกคูเลยไม่ไม่สนละไม่ตีโกคูเลย เอาให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้ อ่าอย่างเงี้ยอืมแล้วก็อย่างงี้ผมพยายามให้ โดนตีก่อนอยากให้เลือดต่ำกว่านี่เออตีแรงๆเลยเออแค่นี้มันยังไม่แรงอีกมันยังไม่แรงเวจิโต้ท่าไม้ตายสวยอย่าให้ใช้ยิงมาหนักๆเลยขอสักแสนหนึ่งเออนั่นแหละสวย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ดีนะไม่มีตัวฮิวมีตัวฮิวนี่คงทำอะไรไม่ได้เดี๋ยวเรารอครับอืม โอเคอันนี้มันแทงได้เรื่อยๆนะ อูบูเหมาะที่ไปยืนตัวแรกนะฮะเพราะว่ายืนตัวแรกเราสามารถเขาเรียกว่าเพิ่มพลังโจมตีได้เหมือนฟรีเซอร์ เหมือนฟรีเซอร์ผมนะไอตัวอูบูเนี่ยเหมือนฟรีเซอร์ที่ตัวฟรีเซอร์สีแดงมาครับก็คุณไม่ได้อึแย่ละ เออทำไมกัน <laughs> โอเคครับมาเราใช้ท่าไม้ตาย super attack ได้เลยเดี๋ยวเบจิโต้อย่าพึ่ง แน่อยู่ใน super attack มาเติมพลังเลยเปลี่ยนร่างเดี๋ยวเรามารีวิวให้เต็มๆเปลี่ยนร่างครับเอาไม้ฉันตรงนี้เลย ฮึ ทำอย่างนี้ก็พอใช่ไหมฮะใช่แล้วเบจิต้าขอบใจมากนะ อืมโอ้อืม เอาละฉันได้ฟิวชั่นกับคาคารอตแล้วนั่นทำให้ฉันกลายเป็นเบจิโต้ยอชา และนี่คือซูเปอร์เบจิโต้โอ้โหโอเคครับ เฮ้ยเอาตัวแรก โอ้โหมันไม่มันไม่อยู่ด้วยกันเลยอะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร งั้น เอางี้ อ่ะอย่างงี้โอเคตอนนี้เต็มที่แล้วผมนะผมอยากให้มาโชว์ super unit super attack เฉยๆฮะ เดี๋ยวผมว่าต่อต่อไปก็ต้องมีแหละ ตื้อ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 ผมชอบเป็นผมผมผมก็ชอบชอบเพลงของเบจิโต้ตัวใหม่มากเลยนะมันค่อนข้างเท่ครับอยู่ดีก็เท่แบบบอกไม่ถูกอะแม่งเท่อะ อือสิบสองฮะโอ้โหซาตานนี่ผมว่าน่าจะลองเอามาเล่นดูนะเดี๋ยวเราจะลองเล่นดูครับมาทุกคนให้พลังแก่ฉันด้วยทำไมทุกคนไม่ยอมให้พลังแก่โกคูให้เดี๋ยวนี้เออขอบใจ เอาไปโอ้โหแปดแสน เฮ้ยลบแน่ มาครับเบจิโต้หูจังหวะต่อย อืมทำให้ตายสวยมากครับไม่ได้ใช้สักทีเดี๋ยว part หน้าจะให้มันเต็มๆเลยรอบนี้มาโผล่แค่เพื่อนพอ โอ้อะไรทำอะไรครับกูเคาน์เตอร์ไม่เอาส้นตีนพิทักษ์โลกอืม โอ้ อืมหมอนี่อื้อเอาไปส้นตีนพิทักษ์โลกโอ้โหเตะทีล้านสอง โคตรแรงเลยโอเคตอนนี้กลับมาฮิวอ๋อใช่แล้วเบจิโต้สามารถฮิวได้ใช่ใช่เบจิโต้ตัวนี้นะ โอเคมาให้อูบูจัดการนะผมให้อูบูรับเท้าไป แล้วก็มีจอมันบูติดชื่ออยู่แล้วฮะติดชื่อโกคูเอ้ยแต่มันไม่ได้เป็น enemy นี่หว่าอ๋อไอเบจิโต้ก็ได้เบจิโต้ก็ได้อยู่ครับเนี่ยเห็นไหมแล้วป้องกันได้ดีมากเลยอูบูอย่างเก่งเก่งเกินตัวฟรีแล้วอูบูตีเกือบสองล้านเก่งเกิน แต่ถ้ามันเจอกับเออต้องเจอกับพวกที่มันอยู่ในอ่าจอมันบูซาก้าด้วย เย่เหลือด่านสุดท้ายครับสำหรับเบจิโต้เนาะ โอ้ไม่ไหวแล้วอ้อเจ็บเหลือเกินอ้อไม่หนีกันเรนไดโย มาแล้ว อือปู มานี่เดี๋ยวฉันจัดการเองเฮ้ย เอ้ยหนีกันเรนไดโย โอ้ยตลกว่ะอ๋อไม่ได้นี่มันเปลี่ยนชื่อแล้วนี่หว่ามัน unit super attack ไม่ได้แล้วอ่ะ มัน unit super attack ไม่ได้แล้วอ่ะโถเสียดายว่ะ แต่ถ้ามีซาตานเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเอามาลองกันถ้าซาตานผมทำเสร็จนะ อี ซี เอ ซาตานทำไม่ได้ขี้เกียจซื้อมาก โอเคจอมันบูก็ทำร้ายคุณซาตานงั้นเหรอ อือหือไม่ได้หรอ โอ้โหหมัดตรง อือหือเบจิโต้มันทุบเอา พลังขึ้นต่อ Final Flash ไม่มีหรอไม่มี Final คาเมคาเมห้าวะ แปลกว่ะทำไมมันไม่ใช้วะโอ้โหเรียบร้อย มานี่คือท่าไม่ตามปกติครับผมนะไม่มีซาตานมาช่วยไม่มีซาตานมากล่อมครับผมนะคือถ้ามีซาตานมาช่วยให้หลายๆคนเนี่ยเอ่อส่งพลังให้โกคูบอกเกนกิเลยลูกใหญ่อันนี้ยังไม่ใช่อันนี้ยังไม่ลูกใหญ่พอ <laughs> โอเคมาเจ็ดแสนแล้วเบจิโต้เบามากเป็นเบจิโต้ที่กากที่สุดแล้วมั้งเออ ถ้าเป็นเบจิโต้ที่แบบเป็นตัวดกคังเฟสนะไม่เราไม่นับไอตัวเบจิโต้สายนุกนะเราไม่นับเบจิโต้สายนุกกับตัวซับนะเราไม่นับสองตัวนั้น อืมมองไงดี งี้ลัน ได้อยู่โอ้โหเก็บขี้ง่ายอยู่นะเนี่ยเพิ่งรู้ว่าเก็บขี้ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ อ่ะอูบูเก็บไปสามอัน อืมมาเบจิโต้ครับ ปึ๊บ อืม ถีบมันทีนึงโอ้โหหกแสนครับ <laughs> เจอเบจิโต้ถีบหน้ามันแน่เออ เดี๋ยวเธอเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าเราเอาไปลงโกคูเลเจนด์น่าน่าน่าสนุกนะแล้วก็ใส่แต่พวกซาตานอะไรอย่างนี้ลงไปอ่ะใส่ซาตานใส่โกคูอย่างนี้ลงไปแทงได้อะไรอย่างเงี้ยเก่งชิบหาย แต่โกคูน่าจะไม่เอาไปเพราะว่าโกคูมันค่อนข้างจะกากครับผมนะถ้าเทียบแล้วโกคูมันเก่งในเกมเร็วนะฮะเกมช้าเกมยื้ออย่างโกคูเลเจนด์มันไม่เก่งครับ ตายแน่ๆครับโอเคก็ตามนี้ผมนะมาการ e-review อี ซี เอ สาม ตัวนี้ก็ค่อนข้างเก่งแล้วคุ้มที่จะทำนะถ้าส่วนตัวคิดแล้วถ้าใครเป็นผู้เล่นใหม่หรือว่าอะไรก็ควรทำถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เริ่มต้นเลยก็อย่าเพิ่งไป อี ซี เอ มารอเก็บตัวละครอะไรไปแล้วก็ค่อยไป อี ซี เอ ตอนที่มันกลับมาอีกทีมันค่อนข้างเก่ง เก่งพอที่จะแบบ มันคุ้มค่าที่จะทำครับผมเออก็ตามนี้ครับผมนะ นั่นแหละครับผมเดี๋ยวเรามาเปิดอีกรอบนะมีอีกรอบไหม <laughs> มาอีกรอบกันไหมเผื่อดวงดีอีกรอบกันแล้วกันมา แล้วก่อนไปครับผมผมไม่รู้ว่าจะได้อีกไหมผมว่าไม่น่าได้แล้วแหละผมขอเก็บไว้แล้วกันรอบนี้รอบรอบเดียวแต่ว่ารอบเดี๋ยวผมจะเก็บไปเปิดโกฮังแล้ว ที่จริงก็อยากจะเก็บไว้เปิดโกฮังอะแต่ว่าไม่เอาดีกว่าเรายังไม่ยอมแพ้กับเบจิต้าผมจะเอาให้ได้ ผมจะเอาให้ได้แล้วเอารอบเดียวด้วยไม่เอาละ พอแล้วเติมมาพอแล้วโอ้โหไซยาสามอย่างนี้มันจะไม่เกลือเหรอ มันจะไม่เกลือเหรออ่ะเปิดมาไซยาสามครับขอให้ได้ แอล อาร์ มาเอา แอล อาร์ มาถือว่าเป็นลางดีเป็น แอล อาร์ โอ้โห เอส อาร์ เอส อาร์ เพียบเลย เบจิต้าผมก็ยังไม่ได้นะอันนี้คือเกมแจกนะเพชรเนี่ย เกมแจกนะครับมา โอเคครับเบจิต้าครับนี่ก็อยากได้นะแต่ผมไม่ได้รีวิวแล้วฮะเพราะว่ารีวิวไปแล้ว เบจิต้าเบจิต้าซามะ เราจะเปิดปึ๊บ ไม่น่าได้อะโอ้โหเบจิต้าผมไม่ฟิวชั่นนะฟิวชั่นก็มีโอกาสครับ ไม่ได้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 อะไรครับ โอ้เกลือแล้ว โอเคครับเกลือครับ หลายหลายคนน่าจะพอใจกับตอนนี้เพราะที่ผ่านมาแม่งได้ดีตลอด โอ้โหโอ้โหโอ้โหซาตาน เออคือเกสไซยาแมนมาซาลังเฮโยอะไรแถวนี้โอเคครับเกลือครับตัวสุดท้ายครับอู้โบแจ็คเอ้ยไม่ใช่โบโบแจ็คมันหมายเลขสิบสามไม่ค่อยได้เลยตัวเนี้ย โอ้โหสิบสามโอ้โหนั้นได้สิบสามมาอีกตัว ตอนนี้ก็ยังแลกไอ้นี้ไม่ได้สักทีหรือว่าเปิดข้างล่างดีกว่าผมรู้สึกว่าเปิดข้างล่างมันจะคุ้มกว่า เดี๋ยวดิ มี แอล อาร์ กี่ตัวที่ผมจะแลกได้แล้วบ้างวะ ดูดิ อ่า อุ้ยห้าสิบโอ้โหเปิดอีกห้ารอบเลยเหรอวะ งั้นก็ต้องรอกาชาตัวใหม่มาก่อนแล้วเปิดอีกห้ารอบตัวนี้ต้องการจะเปิดจริงๆนะ เซลเซลนี่ผมต้องการมาก อ่าแล้วก็ โกคูแบล็กยังไม่มีตัวที่ผมยังไม่มีก็จะเป็นโกคูแบล็ก อ่า เซล แล้วก็ ตัวนี้โกเหงือกแค่นั้นแหละทุกตัวมีครบหมดแล้ว ได้มาอันนี้ได้มาจากกาชาห้าสิบตั๋วของไอ ของไอกาชาห้าปีนะฮะอันนี้ได้มาตอนเปิดมันเลยก็ได้มาสองได้มาโคตรไวเลยสองตัวนี้คู่กันเลยฮะ แล้วก็มีเบบี้ได้มาจากตั๋วของไอสามร้อยห้าสิบล้านดาวน์โหลดนี่แหละครับเหลือเซลกับไอนี่ละเหลือเซลกับไอ นี่ละที่ยังไม่ได้นี่ยังไม่ได้สักทีเลยรอถ้าไม่ได้ก็แลกเอาโอเคงั้นเป็นการมารีวิวตัวละคร EZA ก็ขอจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดอกคันดีๆต่อไปด้วยรวมถึงเกมอื่นด้วยนะครับผมนะโอเคก็ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม